คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิปขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะมาดูผลออกนะคะ ผลออกหวยลาวนะอ่ะ เขียนตรงไหนได้อ่ะผลออกนะคะ สามหก สองเจ็ด แปดหนึ่ง เข้าในสูตรเลยสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะก็น่าเสียดายนะคะมาเจาะเน้นเก้าสี่ อ่ะ ตัวเลขของเราเข้าแล้วนะคะนอกนี้ก็ผิดแต้มนะน่าเสียดายนะคะ เข้าในชุดเลยนะคะ เสียดายมากนะคะหนึ่งแปดของเราไม่อยู่ใกล้กันนะคะ เด่นเข้าหนึ่งนะคะก็ เสียดายจริงๆนะคะ อ่ะมีแค่สี่ชุดนะคะท่านผู้ชมแต่แอดมาจับอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ก็น่าเสียดายนะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นสูตรเดิมนะคะใครชอบก็ตามนะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ เนาะ อ่ะ ตามต่องวดวันจันทร์นะคะ สิบสี่ตรงกับวันที่สิบสี่นะคะ ผลออกสามหกสองเจ็ด แปดหนึ่งน่าเสียดายมากนะคะเราให้อะไรทั้งเจ็ดแปดอะไรเนาะ น่าเสียดายจริงๆนะคะของคุณยายก็เข้านะคะแปดหนึ่งนะของแอดเข้าตัวนี้ แล้วก็เด่นหนึ่ง อ่า เดี๋ยวไปตามคุณยายให้อีกทีนะคะคุณยายเข้านะคะสูตรสูตรตรงนะคะตอนนี้เดินดีนะคะ สูตรตรงเข้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ อ่ะอันนี้ชุดบนนะ ชุดล่าง พอดีชุดชนกันนะคะแอดก็เลยลงให้แค่ ชุดเดียวเนาะตามจริงแล้วถ้าตัวเลขชนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะตามจริงนะ เปอร์เซ็นต์มานะ นะคะท่านผู้ชมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลขเด่น อ่ะ หกศูนย์ อ่ะ ตามต่อนะ ห้าเก้า สี่แปด สามเจ็ด อ่ะ วันนี้ตัวเลขไม่ชนกันนะคะลงให้เลย อันอันนี้ล่างนะ แปดสอง เก้าสาม ศูนย์สี่ หนึ่งห้า อ่ะมาดูกัน อ่ะ เด่น แปดและหนึ่งนะสายรูดสายวิ่ง เอ่อมาดูในชุดนะคะ มาดูในชุด อ่ะ สังเกตว่า แปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแปด ชนกัน แล้วมาดู สามสี่ห้าสองสามสี่ห้า อันนี้สามสี่ห้าหก นะคะ อ่ะเราก็มาจับตามเลขเด่นนะคะ ศูนย์เก้าแปด อันนี้ชุดสามตัว ห้าสี่สาม ห้าสี่สาม สามสี่ห้านะคะ อ่ะ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้านะคะก็อ่ะแบบนี้ก็ได้นะ แปดเก้าศูนย์นะคะ อ่ะตัดออกมาชุดสองตัวนะคะก็จะมี อ่าที่ชนกัน ลายตั้งนะคะก็จะมี อ่าสี่สาม อ่าสี่สาม ห้าสี่นะคะ แล้วก็แปดเก้า แปดเก้าเก้าแปดนะคะ ห้าสี่สี่ห้า อ่าแล้วก็เก้าศูนย์นะคะ อ่ะ นี่คือที่ จับออกมานะคะ แล้วเด่นแปดหนึ่งของเราหนึ่งมีอะไรมีหนึ่งห้านะ แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ อ่าอันนี้ก็ไม่ได้จับให้อันนี้จับตามเลขเด่นหนึ่งนะคะ ก็จะมีหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งห้านะคะ อ่าหลักแปดของเรามีแปดอะไรล่ะ ก็แปดสี่แปดเจ็ดแปดเก้านะคะแล้วก็แปดสองนะคะ อ่าที่อยู่ในชุดนะคะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะอันนี้เขียนให้ดู ก็จะมีแปดสอง อ่า แล้วก็แปดเก้า แล้วก็แปดสี่แล้วก็แปดเจ็ดนะคะนี่คือจับตาม อ่าเลขเด่นที่อยู่เอาที่อยู่ในชุดนะคะจับออกมาให้ดูนะคะตามเลขเด่นนะคะแต่ว่าในชุดของเราเลยก็จะมีหกศูนย์ห้าเก้าสี่แปดนะคะสามเจ็ด นะคะ อ่ะแปดสอง เก้าสามศูนย์สี่นะคะหนึ่งห้า อ่ะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะอันนี้คือ อ่า สูตรดั้งเดิมของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นสูตรเดิมนะคะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นสูตรเดิมของเรานะอ่ะ ก็ใครชอบสูตรใหม่ก็ไปติดตามดูนะคะว่าจะชนกันไหมกับสูตรนี้นะคะก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะเข้าที่เข้ามาติดตามนะคะก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองแนวทาง ดูนะคะว่า ยังไงนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ ถ้าใครชอบเบิ้ลนะคะงวดนี้ก็จะมี เบิ้ลนะคะสายเบิ้ลอ่า ใครที่ชอบเบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งแล้วก็แปดแปดนะคะ อ่า เผื่อใครชอบเบิ้ลเนาะ อ่ะ อ่ะ อันนี้สามตัวนะคะชุดสามตัวแปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแปด ห้าสี่สาม นะคะ อ่ะก็สังเกตด้วยนะคะว่า อย่างสี่สามห้าสี่สี่สามห้าสี่ แล้วก็แปดเก้าเก้าแปดอันนี้ชนนะคะแต่ว่าให้แอดชอบสุดๆเลยก็ชอบชุดนี้เลยนะคะ อ่า ใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะอันนี้คือเอาออกมาให้ดูหลักเลขเด่นนะคะ อ่ะ คือชอบชุดนี้ชุดเดียวเลยนะคะงวดนี้นะ อ่ะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ อ้าว อ้าวอะไรล่ะ อ่ะ ใครชอบก็ตามนะขอบพระคุณมากๆค่ะ ใครเข้ามาติดตามนะคะ ก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ